ตอนนี้เรามาถึงที่ห้องอาหาร Waves and Wind แล้วนะครับ ก็ จะเป็น บุฟเฟ่นะครับ ซีฟู้ด บุฟเฟ่ในทุกๆวันเสาร์ในบรรยากาศของ ฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปที่โซน ตามกลิ่นอาหารซีฟู้ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ อาหารซีฟู้ดก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มีปลาหมึก มีกั้ง แล้วก็มีอันนี้กุ้งแม่น้ำใช่ไหมกุ้งแม่น้ำนะครับ แล้วก็ปู แล้วก็หอยหวาน ปิ้งกันสดๆเลยนะครับ แบบ น่ากินมากๆครับ แล้วก็มีบาร์บีคิว เนื้อ เป็นเนื้อสันนอกด้วยนะครับ น่ากินมากเลย แล้วก็บาร์บีคิวไก่นะครับ ขอบคุณนะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย Egg Station ตรงนี้เป็นอาหารทำสดนะครับ มีสปาเกตตี้ แล้วก็มีเส้นดำด้วย อันนี้อะไรเหรอครับ อ๋อ ซอสเนื้อนะครับ แล้วก็มีพาสต้าครีมซอสนะครับทำใหม่ๆเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นปลาซาบะ กับแซลมอนนะครับ เมื่อกี้ก็จะมีโซนอาหารทะเลนะครับ ก็คือทำแบบปิ้งๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวแล้วคราวนี้เรามาดูโซนอาหารตอนตกกันบ้างนะครับ โอ้ยอันนี้น่ากิน อันนี้น่ากินมากเลยครับ เป็นเนื้อสันในอบซอสเห็ดนะครับ แล้วก็ ราดซอสเกรวี่ด้วย อันนี้อ๋อ อันนี้เป็นมันบดซอสเกรวี่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้กัน มีสตูไก่นะครับ แล้วก็เป็นซุปฟักทอง อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับ เป็นมาการิต้าพิซซ่า อันนี้พิซซ่าไก่บาร์บีคิว ชิ้นหนึ่งที่หายไปคือผมเอาไปแล้วนั่นเอง นี่ก็เป็น คอเก้ปูอัดนะครับ น่ากินทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูโซนที่แบบทำใหม่ๆกันอีกอะไร มีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ พักก่อน วันนี้เรากินซีฟู้ด นะครับ นี่ก็มีส้มตำ ส้มตำไก่ย่างนะครับ เมื่อกี้พี่ชายเอาไปแล้วใช่ไหมครับ เอาย่างเหรอ <laughs> เห็นไหม สั่งไปแล้วก็ลืม นะครับ อันนี้เอาไปเผื่อคุณพ่อนะครับ กินส้มตำ ขอบคุณนะครับ นี่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้หอยแมงภู่นึ่งโหระพา ไหนดูซิ ฟูๆเลยหอยแมงภู่นึ่งโหระพานะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งนึ่ง ตกแต่งด้วยแบบไทยๆเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยผมชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ2อย่างก็จะแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นพริกแดงกับแบบที่เป็นพริกเขียวด้วยนะครับน่ากินทีเดียว อันนี้เรามาดูยำคอหมูย่างกันบ้างอันนี้แบบโซนไทยๆนะมีส้มตำไก่ย่างเอาไปแล้ว <laughs> เผื่อใครแบบเลี่ยนๆแล้วอยากกินข้าวอันนี้เป็นข้าวผัดแฮมสับปะรดนะครับ มีลูกเกดด้วย แล้วก็มีแฮม อันนี้ก็เป็นลายไทยๆเนาะแบบหมูผัดพริกเผานะครับ ต่อด้วย แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย กินที่บ้านได้ไหม <laughs> เฮ้ยแต่ของเขาอาจจะน่ากินกว่าปะเดี๋ยว อาจจะลองจิ้มไปกินสักนิดสักหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ปีกไก่ทอดนะครับพริกเกลือ จะบอกว่าโซนนี้เป็นอีกโซนที่แบบผมชอบเวลาแบบไปกินลายอาหารบุฟเฟ่ตามโรงแรมก็คือพวก ซาลามี่พวกชีสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก cold cut อร่อยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโซนนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็สารพัดชีสนะครับแต่ไม่มีบลูชีสอะ แต่ก็โอเคแหละ แกล้มๆแล้วก็มีขนม ซาลามี่ดูน่ากินมากเลย ตัดกับมะกอก ต่อด้วยกุ้ง ต้มนะครับ จะบอกว่าเราหอยใหญ่ๆเราเอาไปแล้วแหละอันนี้ก็เป็นหอยนะครับกินแบบเย็นๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สดใสงดงามดี หอยนางรม oyster ของเรานั่นเองสดๆอ่ะสดๆเลยแหละ สดๆดูดี งามมาก กับเครื่องเคียงสารพัดเลย ถ้ากินแบบไทยๆก็เอากระถินใช่ปะ เอากระถินไปใส่กับ กระเทียมแล้วก็ น้ำพริกเผา อ๋อเมื่อกี้เขามี ลายวันนี้ไม่มีอาหารญี่ปุ่นนะครับแต่มีนี่ มีปูอัด ก็เอาน้ำจิ้มไปกินกับ วาซาบิได้อยู่เนาะ สำหรับใครที่อยากกินสลัดนะครับก็แบบมีหลากหลายแบบเลยสลัดไก่ย่างน้ำสลัดงาญี่ปุ่น ยำสลัดญี่ปุ่นให้อันนี้ผมชอบ แล้วก็สลัดมันฝรั่งไข่กุ้ง กับ dressing น่ากินน่ากินอิตาเลียนสีดีทีเดียว สลัดงาญี่ปุ่น แล้วก็ผักเขาเซตไว้ให้แล้วนะครับ ขนมเฮ้ยขนมน่ากินมากอะนะครับแบบมี seasonal fruits นะพวกผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็มีเยลลี่น้ำแดงน้ำเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้คาราเมลคัสตาร์ด มาต่อด้วยครีมบรูเล่ นี่ก็น่ากิน มีช็อกโกแลตมูสด้วย ไทยๆกันบ้าง นะครับ ก็มีตัวแปบ อะไรอะขนมกล้วย ขนมตาล นี่หนูมีถั่วต้มด้วยไอ้เขาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรขนมต้ม แล้วก็มีขนมไทยๆอีกแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะเผือกอะครับบัวลอยเผือกน่ากินมากเลยอ่ะ บัวลอยเผือกเขาคือแบบมะพร้าวเป็นมะพร้าวเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คุณแม่ผมชอบมากเลย ฟักทองนะครับ อ่ะ บางคนอาจจะบอกเบื่อขนมไทยซื้อกินแถวบ้านได้เอามากินไอศครีมแล้วกัน ไอศครีมก็จะมี ในส่วนของไอศครีมนั้นเรามีไอศครีมกะทิแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ เนี่ยเขาใส่ขนมปังอย่างเงี้ยแบบเหมือนบรรยากาศกินแบบ กินกินกินเรียกรส แล้วก็มีขนมปังสังขยาอุ้ยน่ากินมากเลย สวยงามมาก อันนี้อะไรเอ่ย เอ้ยอันนี้เป็นขนมปังสังขยาเหมือนกันนะน่ากิน แล้วก็ เมื่อกี้ถามน้องเขาละ มีโตเกียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมากินทีหลัง เนี่ยโตเกียวมีเครื่องเยอะมากเลย เราค่อยเจอกัน ครับและตอนนี้เราก็เข้ามาที่ในห้องอาหาร Waves and Wind Restaurant แล้วนะครับที่ Grand Center Point Pattaya นะครับ ก็ ตักอาหารกันมาเต็มที่เลยนะครับเมื่อกี้หลังจากที่เราไปดูไลน์อาหารมาแล้วนะครับก็ ซีฟู้ดแบบจ๋าๆเลยนะครับตอนนี้ก็ คุณพ่อ <laughs> กำลังกินแล้วก็พี่ชายนะครับ อาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับคืออย่างที่บอกว่าเราเน้นซีฟู้ดนะครับก็จะแบบอาหารซีฟู้ดทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรแบบที่น่ากินบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูในแต่ละอย่างเลยนะครับแรกของเราวันนี้ก็อย่างที่บอกคือวันนี้เราตั้งใจมากินซีฟู้ดใช่ไหมฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องเป็นซีฟู้ดแล้ว <laughs> วันนี้ใช้งานพี่หนุ่ยในการถ่ายนะครับ เอาแค่จานเดียวก่อนครับพี่หนุ่ยเอานี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันว่าแบบ หอยนางรมของเขาสดไหมแล้วก็อันนี้คือแบบกินเย็นๆก่อนนะครับมีหอยนางรมมี อะไรอะหอยแมงภู่เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนาะแล้วก็ cold cut ทุกอย่างมาอยู่ด้วยกันในจานเดียว <laughs> เป็นไปได้ยังไง ได้สำหรับสยามทำได้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าครับว่า หอยนางรมของเขากรึบหรือเปล่านะครับคุณพ่อเขากินอร่อยไปแล้วนะครับผมมัวหนุ่มนี่มัวแต่แบบเตรียมนะครับหลายๆอย่างนิดนึงนะครับก็ เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมากินซีฟู้ดที่ Grand Center Point เลยนะครับ เอาเพียวๆเลยดีกว่า ยังไม่ต้องใส่ น้ำพริกเผาอะไรทั้งสิ้นนี่สดของเขาสดแล้วนะแบบสดน่ากินมาก จะกรุบหรือเปล่าชิมดูนะครับ เป็นเนื้อเลยพี่หนุ่ย ดูดีมาก เคยพูดไปเสมอว่า ถ้าตายเนี่ย ขออะไรที่เป็นซีฟู้ด เนี่ยมันนิพพานเลยแบบ สด หวานหอม ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา น้ำอะไรนะพ่อ น้ำพริกเผาใช่ไหมครับคุณพ่อจะกินน้ำพริกเผากับ อะไรนะพ่อ กระถิน
อืมเห็นนะ เอามายกไปเลย
กินยาก อ่ะน้ำพริกเผากระถิน มาดูว่ากินแบบไทยๆแล้วมีอะไรพอน้ำจิ้มด้วยป่ะ
ใส่ด้วย
อ่ะด้วยกัน มาตัวที่สองก่อนนะ อุ้ย <laughs> ไม่ต้องคัดเลยอันนี้จานของ <laughs> คุณนาย อ่ะ เละนิดนึงนะครับ มือใหม่มือใหม่ โหมันแบบสดๆอ่ะพี่หนุ่ยดูดิ ไอ้นั่นมากเลยอ่ะกรึบมากเลย เป็นไงบ้างอันนี้ พอในพริกเผาก็ กลิ่นไอแบบไทยๆอ่ะนะครับอร่อยดี มาหอยแมงภู่นิวซีแลนด์บ้างดีกว่า ใหญ่มาก จริงๆมันกินได้เลยนะเพราะแบบเขาทำสุกมาแล้ว คนนึ่งมาแล้วแต่เราใส่ซีฟู้ดให้แบบ อร่อยนิดนึงนี่ผมเลือกแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นพริกแดง ถ้าอยู่บ้านคือยกใช้มือแล้วอะ แล้วผมก็ทำไมไม่ใช้ส้อม เขาไม่มีส้อม หยิบของตรงนี้ ช่วยกันทำมาหากิน นั่นนะครับนี่แบบเป็นจานอื่นๆนะครับพี่หนุ่ยเขาแบบถ่ายอื่นๆให้ดูว่าอันนี้คือจานของเราไปของไอ้น้องหนุ่ม ดู ตัวใหญ่สะใจมาก สะใจจริง เอาแล้วนะ ฟิน ฟินบอกเลย สดครับผม มาพัทยามากินที่นี่สดอร่อย อันนี้ยังเยอะเลย เยอะมากเลยมีอะไรบ้างเนี่ยพี่หนุ่ย มีกุ้ง กั้ง อันนี้กุ้งต้มเนาะแล้วก็มีปลาหมึก ปู น่ากินทั้งนั้นเลย
กุ้ง กุ้งนึ่งเว้ย
กุ้งนึ่งกุ้งนึ่ง มาครบหมดเลยไหนพี่หนุ่ยมีอะไรบ้างเราตักมากินกันวันนี้เนี่ย อันนี้หอยยังไม่ได้กิน อันนี้ส้มตำ อันนี้งงมาก อ๋อ น่าจะเอาของมาของคุณแม่ แล้วก็เนื้อใช่ไหมครับพี่หนุ่ย แล้วก็พิซซ่า อันนี้งงเหมือนกันว่าเอามาทำไม ของคุณแม่ <laughs> พิซซ่านะครับ แล้วก็มีอะไรที่เป็นชีสข้างในอ่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวขอเวลากินก่อนดีกว่าว่า เดี๋ยวเขาจะปิดซะก่อน เพราะมัวเดินมัวถ่ายเนี่ยนะ อยากให้แบบเพื่อนๆ YouTube ได้แบบเห็นความน่ากินกัน ตอนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงครับ
เนี่ยก็หาว่ามีสี่คน การกินยาก สงสัยหน่วยไม่กินไงนะกั้ง
จะบอกว่าหมดนี่นะครับ
กั้งกินยาก
กินทั้งหมด3คนนะครับ ครบหมดเลย
โอ้นะ
โอ้สำไรเก็บ เหมือนหนังเหมือนงงๆกับชีวิตเหมือนกันเนาะคือเมื่อกี้แบบ กินซีฟู้ด คืออัดหอยนางรมมาเยอะมาก แต่ ตอนนี้อยากกินขาหมูมันโถ เมื่อกี้ลืมถ่ายไปนิดนึงนะครับ คือเขามี เป็นซุปเป็ดตุ๋นยาจีนอะไรสักอย่างอะแล้วก็มีขาหมูมันโถ คืออันนี้น่ากินมากแบบน่ากินจริงๆอ่ะก็เลยแบบเอามา แต่สาระมันอยู่ที่นี่พอเมื่อกี้คือคนพบกับคุณพ่อแล้วก็พี่ชายมาว่า คนหนึ่งเขาจะค้นพบแล้วนะ แต่ผมเพิ่งค้นพบว่าแบบ เฮ้ยอันนี้ได้ไข่ด้วยเนี่ยเพราะอันนี้ได้ไข่ด้วย
อืม
นะอันนี้ได้ไข่ด้วย
เห็นข้างโต๊ะเขาแกะไม่เป็น
นี่ เห็นเราก็ดูคนอื่นเขาแกะกันใช่ไหมทุกคน เนี่ย ก็แบบเฮ้ยมันแกะไงวะมันแกะยากมาก
แกะเท่าไหร่ไม่ออกเพราะมันแข็ง
แกะแล้วเมื่อกี้เอามีดแกะอะไรแกะลองแกะแบบยาก คือยังไงก็ยาก
ที่ไหนได้
นี่
วิธีแกะที่ถูกคือ
แล้ววิธีแกะที่ถูก คนอื่นเอาไปใช้ได้นะ คนอื่นก็จะเป็นอยู่แล้ว แต่เผื่อใครที่ยังไม่เป็น จะได้เป็นเหมือนผม เนี่ยเขาแค่นี้เอง เขาแค่เนี้ย เฮ้ยอย่าหน้าแตกนะเว้ย เนี่ยเขาเนี้ย
มีด
<laughs> เมื่อกี้มันแกะง่ายกว่านี้
เออ
เนี่ยทุกคน
เออ
เพื่อนๆ แค่นี้เอง แต่จริงๆตัวอื่นมันแกะง่ายกว่านี้นะบอกก่อน เนี่ยมันแค่เมื่อกี้มันแกะจากข้างหน้านะ นี่แค่นี้ดึง แค่นี้เอง น่ากินด้วยใช่ไหม คือกั้งน่ากินด้วยแล้วมันแกะง่าย คือตอนแรกเราก็พยายามแหวกอะแหวกแหวกแหวกมันไม่ใช่ว่ะ คือมันแค่ดึงเสร็จแค่นี้เอาเข้าปากได้ละ ไม่ต้องแหวกข้างหลัง เนี่ย ข้างหลังเขาจะผ่ามาให้ใช่ปะไม่ต้อง ดึง แกะแล้วก็ ดึงแกะทำแบบไอ้นั่นนะคาบี้อ่ะ
ก็กิน
แล้วก็ เมื่อกี้พี่เขาปิ้งใหม่ๆให้เลยอ่ะไอ้ย่างใหม่ๆให้เลย ดูดิ นี่คือความดีงาม คุณพ่อชมเลยบอกว่า สดจริง แล้วเนี่ยดูริมๆเลย
มันไปจิ้ม
จิ้มด้วย แกะง่ายด้วย เอาทั้งหมดเลยนะ
โอเค
หลังจาก เสียงจะต่างจากตอนแรกนิดนึงนะครับ หลังจากกั้งประมาณเกือบ20ตัว ปู หอยนางรม คือแบบเหมือนกับคอเลสเตอรอลขึ้นตาแล้วตอนนี้เรามาของหวานกันบ้างนะครับ ก็มีของหวาน น่ากินหลายๆอย่างเลย นี่ก็ตักมาแล้วนะครับ มี บัวลอยเผือกนะ เมื่อกี้ที่แบบเราไปถ่ายมาเป็นบัวลอยเผือกใส่มะพร้าวอ่อนแล้วแบบ มะพร้าวอ่อนเยอะมากๆเลยนะครับ ว้าวตัวติดมาตรงนี้ เนี่ยมะพร้าวอ่อนเยอะมากๆ แล้วดูน่ากินมากๆเลย แล้วก็อันนี้ฟักทองบวชใช่ไหม ฟักทองบวชก็น่ากินนะครับ แล้วก็ไอติมเป็นไอศครีมกะทิเครื่องครบเลย
มีเครื่องเยอะ
มีข้าวเหนียว มี อะไรอะถั่วลูกชิด ลูกชิดนี่คุณแม่ผมชอบมาก แล้วก็ขนมไทยๆ ถั่วแปบ ขนมกล้วย ขนมต้ม ลูกตาล
ที่นี่มีครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครับ ก็เต็มที่ เหลืออันนี้อีกหนึ่งเซตเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อนั่งพักแล้ว นะครับ คุณพ่อเป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้
โอ้โหไม่เคยกินที่ไหนมันดีแล้วก็เยี่ยมสุดยอด ขนาดนี้
คุณพ่อน่าจะ <laughs> กินในหอยนางรมเอ้ยหอยแมงภู่ตัวเท่าหอยนางรมไปอะ <laughs> คุณพ่อเลยพูดคำนี้นะครับก็คุ้มค่านะครับ แล้วก็ของพี่หนุ่ยก็กำลังถ่ายอยู่นี่กำลังจะกินเย็นตาโฟต่อไม่จบ ถ่ายของตัวเองด้วย ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับ ก็ หากินข้างนอกได้ แต่ก็น่ากินใช่ไหมก็กิน ในโรงแรมก็อาจจะมีความแตกต่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปปิดคลิปกันนะครับ เดี๋ยวขอกินขนมต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การมารับประทานอาหารนะครับ มื้อค่ำเป็น ซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ ที่ห้องอาหาร Waves and Wind Restaurant นะครับ ที่ Grand Center Point นะครับ พัทยา ก็ <laughs> จะบอกว่าคือคุณพ่อถึงกับบอกว่าแบบ อร่อย แล้วแบบคืออาหารสด แล้วก็คือกินแล้วแบบคือ happy อ่ะนะครับ เพราะว่าคือคุณพ่อจะบอกต้องบอกเลยคุณพ่อเป็นคนกินอะไรยากมาก แล้วก็คุณพ่อกินแล้วก็บอกไม่บ่นอ่ะ แล้วก็ <laughs> คุณพ่ออยู่หน้าหลังกล้อง <laughs> คือคุณพ่อบอกว่ากินแล้ว happy อาหารสด และที่แบบผมชอบที่สุดเลย แล้วคุณพ่อยังพูดเลย พี่หนุ่ยก็พูดว่าหอยของเขาคือจะแบบเป็นหอยแมงภู่ตัวใหญ่เท่าหอยนางรม ใหญ่จริงว่ากินนิดนึงแบบอิ่ม แล้วก็อยากจะมากินอาหารซีฟู้ดแบบคุณไม่ต้องไปปิ้งเองอะไรให้มันหัวเหม็นหัวอะไร เพราะเขาทำจัดการให้คุณเสร็จสรรพเชิญที่ ห้องอาหาร Waves and Winds Restaurant นะครับที่ Grand Center Point Pattaya Hotel นะครับที่จอดรถสะดวกสบายมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปอาหารอร่อยๆ ที่ไปที่อื่นกันต่อ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ